เหรียญกาวอีกเหรียญหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยครับ เหรียญนี้เนี่ย use case ก็คือเราจะนำตัวเหรียญเนี้ยไปใช้ในการ learn นะครับ หรือ learn to earn เป็นการเรียนรู้ในส่วนของคริปโตนะ ก็คือเราสามารถเข้าถึงหลักสูตรพิเศษในการเรียนรู้คริปโตต่างๆ ได้ ที่เราเนี่ยจะทำความเข้าใจและเรียนรู้ในส่วนของ Reward อีกด้วยนะ หมายความว่าเราสามารถที่จะทำความเข้าใจนะครับในส่วนของการทำกำไรในโลกของคริปโตมากยิ่งขึ้นนั่นเองผ่านตัวแพลตฟอร์มตัวนี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาเปิดระดมทุนนะครับ ในวันแรกเนี่ยระดมได้ถึง 110,000 เหรียญกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย pool รวมนะครับอยู่ที่ 2 ล้านนะครับ และเขาตั้ง max อยู่ที่ประมาณ 3 ล้าน ซึ่ง ในส่วนของตัวเลขนี้นะครับ มันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นจากการระดมทุนไปเรื่อยๆนะ ในส่วนของการซื้อเนี่ยเราสามารถซื้อได้ทั้ง Ethereum หรือจะซื้อเป็น BNB ก็ได้นะครับ BNB เนี่ยเราก็กดสลับตรงนี้นะครับ กดปุ๊บเห็นไหมครับ เราก็ใส่ไปเลย 1 BNB เนี่ย เราก็จะได้โทเค็นกลับมาเป็น ทั้งหมด นี่นะครับจำนวน 50,000 นะครับ 50,000 แล้วก็ในส่วนของโทเค็นนี้นะครับ เราสามารถที่จะนำไปใช้ในการ staking หรือว่า ถือไว้เพื่อเก็งกำไรหรือว่านำไปเรียนรู้ในส่วนต่างๆได้นะครับ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาไล่กันดูเลยดีกว่านะครับ ซึ่งโปรเจกต์นี้เนี่ยค่อนข้างมีอะไรเยอะแยะนะครับ ในส่วนของ use case แล้วก็รายละเอียดนะ ในส่วนของหน้าตัว Twitter หรือ X เนี่ยเขาก็ได้มีการ retweet นะครับในส่วนของข้อมูลรายละเอียดการอัปเดตต่างๆครับ ก็เรียกว่ามีการติดตามข่าวสารกันได้แบบใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับ เขามีการอัปเดตเรื่อยๆนะ ส่วน Telegram เนี่ยก็มีอยู่ทั้งหมด 4,000 ที่อยู่ในกลุ่มนะ แล้วก็มีในส่วนของตัว Audit เรียบร้อยแล้วนะครับ เราอยากสามารถดูจากตรงนี้ได้ แล้วก็รวมถึง White Paper นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าชุมชนนะครับผู้ติดตามถึง 700,000 นะครับ สมาชิกทั้งหมด 2 ล้าน อันนี้คือ หลักสูตรในอนาคตนะครับที่เขาเนี่ยวางเอาไว้นะ มีการเข้าถึงหลักสูตรมากมาย แล้วก็นี่จะเป็นเหล่าโทเค็นนะครับที่จะได้เห็นแล้วก็มีการโปรโมทนะครับในส่วนของเว็บไซต์ที่เป็นเกี่ยวกับโลกคริปโตโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็ในส่วนของการ learn นะครับ เราจะเห็นแพลตฟอร์มเนี่ยเป็นรูปแบบของการ learn to earn ซึ่งตัวเหรียญเนี่ยมันจะสามารถนำไปทำการเรียนนะครับ แล้วก็จ่ายเป็นเหมือนค่าธรรมเนียม แล้วก็เราสามารถนำไปทำผลประโยชน์ต่างๆ เป็น reward กลับมาได้ด้วยนะครับ การเปิดตัวแพลตฟอร์มนะครับ BRC นะครับ 20 BRC 20 แล้วก็โฟกัสไปนะครับ ช่วยทำให้โอนถ่ายโทเค็นบน Bitcoin นะ อันนี้ก็เป็นรูปแบบของการจัดการนะครับ แล้วก็สิ่งที่คุณจะได้รับจากแพลตฟอร์มนะครับ จะมีอะไรบ้างก็คือการเรียนรู้นะ รางวัลต่างๆนะครับ เครื่องมือการศึกษา สัญญาณการซื้อขายนะครับ รวมถึงชุมชน แล้วก็มีในส่วนของข่าวสารนะครับ แล้วก็อัปเดตในส่วนของตัว BTC Halving ด้วยนะครับผม แล้วก็สามารถกดซื้อได้เลยนะครับ รางวัลต่างๆ นี่เห็นไหมมีรายละเอียด ส่วนโทเค็นการแบ่งนะครับ ในส่วนของรอบ Pre-sale เนี่ย เขาก็จะเป็น Pre-sale 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ปักหลักอยู่ที่การ staking อยู่ที่ 14 นะครับ แล้วก็เรียงลงมาเรื่อยๆนะ แผนงานนะครับ อันนี้สำคัญมากเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าไตรมาสไหนเป็นการเปิดในส่วนของการ list เหรียญนะนั่นเอง ซึ่งการเปิดตัว DEX นะครับ เขาจะเปิดในไตรมาสที่ 3 นะครับ ในปี 2024 อย่างน้อยครับ เราก็รู้ว่าภายในปีนี้เนี่ยเราจะได้เห็นเหรียญอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาก็บอก list เหรียญในภายในปีนี้นะ ก็เหมือนกับที่แอด99ไปนะครับ แล้วก็สามารถทำ AirDrop นะครับ ได้นะ มูลค่ารวมถึง 990,000 เหรียญเลยนะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะ ถ้าไม่อยากพลาดก็ทำเลยนะครับ แล้วก็การปักหลักต่างๆเนี่ยเราก็สามารถดูตรงนี้ได้นะครับ มันจะมีรางวัลที่เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือรางวัลพูลทั้งหมด ก็มีรายละเอียดบอกครบถ้วนนะ ถือว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยมีหน้าตาความน่าเชื่อถือที่ดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของการร่วมนะครับทำ AirDrop เนี่ยสามารถเข้ามาร่วมทำกันได้เลยนะ สิ่งนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับนะครับ สิทธิประโยชน์ต่างๆ อย่างแน่นอน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบตัวเหรียญตรงนี้เนี่ยก็ไปจัดกันได้เลยนะครับ แอดมองว่าเหรียญนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็น 10x 50x นะครับ หรืออาจจะ 100x เลยนะ แต่แอดมองว่าก็น่าจะประมาณสัก 50x นะครับผมถ้าใครสนใจนะครับ ก็ลองจัดกันได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญอีกตัวหนึ่งที่เราสามารถหยอดกันได้นะ โอเคครับ ในคลิปนี้เนี่ยก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ